Let's go. S I S T T T A R. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You heard me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey.
สวัสดีค่ะ แบบเน้นทักษะกระบวนการนะคะ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการสืบสอบ หลักการหลักการนะคะ การสืบสอบด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นกระบวนการที่จำเป็นต่อการแสวงหาและศึกษาข้อความรู้ต่างๆ คำถามที่เหมาะสม สามารถนำผู้เรียนไปสู่การค้นพบข้อความข้อความรู้ใหม่ๆ นิยามนะคะ การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการสืบสอบหมายถึง การดำเนินการเรียนการสอน โดยผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดคำถาม เกิดความคิด และลงมือเสาะแสวงหาความรู้ เพื่อนำมาประมวลหาคำตอบ หรือข้อสรุปด้วยตนเอง สอง การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการคิด หลักการ กระบวนการคิดเป็นกระบวนการทางสติปัญญา ซึ่งอาศัยสิ่งสิ่งเร้าและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม การการฝึกทักษะกระบวนการคิด การใช้ลักษณะการคิดแบบต่างๆ รวมทั้งกระบวนการการคิดที่หลากหลาย จะช่วยให้จะช่วยให้การคิดอย่างจงใจอย่างจงใจ และอย่างมีเป้าหมายของผู้เรียน เป็นไปอย่างมีคุณภาพมากขึ้น ส่วนนิยามก็จะมีอยู่ว่า การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการคิดคือ การดำเนินการเรียนการสอนโดยผู้สอนใช้รูปแบบ วิธีการ และเทคนิคเทคนิคการสอนต่างๆ กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความคิด ขยายต่อเนื่องจากขยายต่อเนื่องจากความคิดเดิมที่มีอยู่ในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง สาม การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการกลุ่ม หลักการ กระบวนการกลุ่มเป็นกระบวนการในการทำงานร่วมกันของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป โดยมีวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ร่วมกัน และมีการดำเนินงานร่วมกัน โดยผู้นำกลุ่มและสมาชิกต่างก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสม และมีกระบวนการทำงานที่ดี เพื่อนำกลุ่มไปสู่วัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ สี่ การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง หลักการผู้เรียนทุกคนมีความสนใจใฝ่รู้อยู่อยู่เป็นธรรมชาติ หากได้รับการส่งเสริมให้ให้รับผิดชอบการเรียนการการเรียนรู้ของตนเอง และได้รับฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่อการศึกษาความรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนจะสามารถเรียนรู้ในสิ่งที่ที่ตนสนใจได้ตลอดชีวิต ห้า การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการวิจัย หลักการ กระบวนการวิจัยเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่ใช้ในการแสวงหาความรู้ เพื่อให้ได้ข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูล ความรู้ที่เชื่อถือได้ การให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการวิจัยในการเรียนในการศึกษาหาความรู้ต่างๆ จะช่วยให้ผู้เรียนมีเครื่องมือในการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงในประสบการณ์ตรง ในการใช้กระบวนการวิจัย จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและมีความหมายต่อเนื่อง ด้วยตนต่อตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ